สวัสดีครับผมมื้อนี้กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับนะมื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งสำนักนะครับในสายท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องมาแนะนำผู้นิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศและกับผู้นิยมสะสมพระเครื่องท้องถิ่นของจังหวัดอุดรเองนะครับบ่ว่าจะเป็นผู้ที่กำลังเข้ามาศึกษาหาข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมที่ถูกต้องมื้อนี้ถ้าได้รับชมรับฟังคลิปแล้วนะครับรู้สึกว่าประทับใจในการให้ข้อมูลนะแล้วก็ประทับใจในการนำเสนอ ต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลนี่ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปด้วยครับเด้อเอานะครับวัตถุมงคลที่ได้เห็นอยู่ทั้งหน้านี่คือรูปหล่อหลวงปู่บุญมีวัดบ้านจีตนะครับซึ่งเป็นรูปหนึ่งในรูปหล่อยอดนิยมของหลวงปู่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่นี่มีด้วยกันทั้งหมดเท่าที่นับเบิ่งไล่เรียงมีอยู่แค่4รุ่นครับก็มีรูปหล่อโบราณดินไทยนะครับนะอันนั้นถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วก็มีรูปหล่อโบราณดินฝรั่งนะครับนะอันนั้นเป็นรูปหล่อแบบค่อนข้างสวยงามนะรายละเอียดคมชัดเจน นะครับ แล้วก็มีรูปหล่อที่เห็นอยู่ในมือนี่คือรูปหล่อโบราณเช่นกันครับนะรูปหล่อที่เห็นอยู่ในมือนี่ครับ ว่ากันว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกแต่ ปีการจัดสร้างลำดับนี่ ก็ ผมก็บ่มีข้อมูลครับก็บอกว่าถือดอกนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่บ่มีการเล่นหากันนะครับ เมื่อก่อนนี่หมายถึงว่า10 กว่าปีที่แล้วนะครับยังบ่มีการเล่นหากันนะครับเพิ่งรูปหล่อรุ่นนี้เพิ่งมาได้รับความนิยม บ่เกิน5 ปีที่ผ่านมานี่ครับนะเมื่อก่อนยังอยู่หลักร้อยนะครับซื้อขายกันแค่ความชอบความศรัทธานะครับแต่มาปัจจุบันนี้ครับเล่นหากันเป็นมาตรฐานในสายของหลวงปู่นะครับ มีการเช่าหาตั้งแต่หลักร้อยกลางๆจนถึงหลักพันนะครับ ในองค์ที่สวยๆแบบนี้นะครับ จมูกโด่งๆแบบนี้ก็ ขึ้นพันครับนะเพราะว่าเป็นอย่างที่ว่าขึ้นพันผมก็เซามาพันละ <laughs> เมื่อก่อนเซามาเมื่อก่อน10 กว่าปีที่แล้วผมก็เซา100 200นะครับอยู่แค่นั้นครับเพราะว่าศิลปะความสวยงามบ่ค่อยสวยงามคือจังรูปหล่อดินฝรั่งปานใดนะครับ พอหลังๆมานี่หา 3-4 ปีขึ้นหลังมานี่นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ หลายคนก็ว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นรูปหล่อรุ่น2อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ประวัติที่แท้จริงคือมีการจัดสร้างแล้วก็ท่านหลวงปู่จริงๆนะครับนะส่วนเรื่องข้อมูลอย่างต่างๆยังเป็นพระระดับท้องถิ่นอยู่ครับว่ามีการ โปรโมทข้อมูลที่ดีนะครับนะ กลายเป็นว่าได้รับคำบอกจากผู้นั้นผู้นี้มา ก็เลยหาสาระบ่ค่อยได้ปานใดนะครับแต่ได้รับความนิยมนะครับรุ่นนี้ได้รับความนิยม อันนี้คือเขาเอาความเป็นจริงเนาะบ่แม่นว่าได้เอาข้อมูลมาโม่เมกันนะครับเมื่อก่อนนี่สมัยที่ผมเรียนพระนี่ใหม่ๆนะครับนะเมื่อ20 ปีที่แล้วนี่ เล่นกันเป็นรุ่น2นะครับรูปหล่อรุ่นแรกคือ รูปหล่อดิน ดินฝรั่งนะครับถ้าบ่นับรูปหล่อดินไทยนะอันนี้คือรูปหล่อรุ่นที่2ครับ เนื้อหาที่เท่าที่พบเจอนะครับมีเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อ ทองคำนะครับนะเอาเฮาเบิ่งพิมพ์ทรงด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ รูปหล่อเล่มนี้มีเกนะครับนะเท่าที่พบเจอนี่คือเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับนะเพราะนั้นระวังไว้ให้ดีรูปหล่อจะ ผอมๆนะครับบ่ล่ำจ้อยๆบิดๆเบี้ยวๆนะครับนะ แต่รูปหล่อของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้ครับนะ อวบล่ำสมบูรณ์นะครับสมส่วนนะครับบ่มีบิดบ่มีจอยนะครับ รายละเอียดนะครับรายละเอียดของ พิมพ์ทรงนี่ก็อาจจะมีแตกต่างกันไปเล็กน้อยครับเนื่องด้วยว่าเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ ให้เบิ่งเข้าโค้งแล้วกันนะด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้นะครับ ใกล้เคียงหลวงปู่ที่สุดนะครับพิมพ์นี้ รูปหล่อรุ่นนี้ถือว่าใกล้เคียงหลวงปู่ที่สุดนะครับที่เป็นหล่อโบราณนะครับ ด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะ ส่วนมากจมูกจะโดนนะครับแต่อันนี้ถือว่าโด่งสวยสมบูรณ์ครับโด่งสวยสมบูรณ์ รายละเอียดนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น ยันสังคตินะครับ ยันสังคติครับมีรุ่นเดียวนะครับที่เป็นยันสังคตินะครับบางคนก็ว่าสังฆาไล่นะครับก็แล้วแต่นะครับนะพอผมเล่นกันเมื่อก่อนนี่ครับ เล่นแรกๆนี่เอิ้นว่ายันสังคตินะครับนะแล้วแต่กันได้คือกันครับได้คือกัน เพราะว่าจะเป็นยันสังคติหรือว่าสังฆาไล่คือกันได้คือกันครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนเอิ้นแล้วกัน ใจความสำคัญคือเป้าหมายของเขาคือพระแท้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวมีชื่อหลวงปู่บุญนะครับ เป็นพิมพ์แบบหล่อโบราณประกบนะครับมีตะเข็บข้างให้เห็นชัดเจนครับ ด้านหลังก็เป็น ชื่อวัดนะครับวัดบันจีตนะครับ ลักษณะเด้อรูปหล่อโบราณนะครับ ส่วนใต้ตูดนะครับใต้ตูดนี่มีตอกยันนะนะครับยันนะมีหยอดนะครับ2โตนะครับ มีการปาดรอยตะไบแบบเรียบร้อยนะครับ แต่งก้นก่อนนะครับแต่งก้นก่อนนะก่อนสิมาตอกยันนะครับบ่แม่นตอกก่อนเด้ต้องแต่งก้นก่อนค่อยมาตอกยันนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหลังนะครับว่านี่บางองค์จะเห็นเป็นห้อยคีมหนีบนะครับ เพื่อจับพระนะครับเพื่อจับพระแบบนี้นะครับแล้วก็ ตะไบตูดนะครับแล้วก็ตอกนะครับเพราะฉะนั้นบางองค์จะเห็นห้อยคีมนะครับหรือห้อยปากกาจับนะครับ ห้อยปากกาจับได้นี่นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับรูปหล่อได้รับความนิยมนะครับในสายหลวงปู่นะครับบางคนเล่นเป็นรุ่นแรกนะครับนะบางคนก็ แล้วแต่มันบ่ได้ตายโตนะครับว่าผู้ใดเล่นแบบใดนะครับ ใจความสำคัญคือผมว่าล่ะคือเฮาเล่นพระแท้เป็นหลักนะครับนะ แบบนี้ สวยๆนี่ค่อนข้างที่หายากครับอันนี้ขี่เบ้ายังเดิมๆสวยคมชัดนะครับอาจจะมีการสัมผัสมาแน่นิดหน่อยนะครับ ที่เป็นอย่างคือว่าสัมผัสนี่ผิวเงาอย่างแน่นี่นะครับ ถ้าด้านหน้าคือผิวบ่โดนสัมผัสมานี่เป็นผิวคำๆซีดๆนะครับส่วนด้านหลังก็ อาจจะสัมผัสมาหลายนะครับแต่ก็ยังมีความคมชัดอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ บางคนก็ว่ารูปหล่อสังฆราชรุ่นแรกเนาะอันนี้เขาก็บ่มีข้อมูลแหละอันนั้นคือคำ เว้าคำบอกเล่าของ คนบางกลุ่มนะครับอันนี้ก็บ่สันทัดเรื่องข้อมูลบันไดนะครับแต่ถ้ายึดหลักตามหนังสือนี่จะเป็นรูปหล่อดินฝรั่งนะครับที่เป็นรุ่นแรก รูปหล่อดินฝรั่งนะครับที่เป็นรุ่นแรกที่ใต้ฐานตอกโคตรนะแล้วก็มีจานนะครับ ถ้าเป็นล้อโบราณก็ต้องเป็นล้อโบราณพิมพ์ใหญ่นะครับ ล้อโบราณพิมพ์ใหญ่ดินไทยครับอันนี้คือรุ่นแรกอันนี้ก็จะเป็นล้อโบราณ ดินฝรั่งรุ่น2แล้วกันนะครับนะ ไอ้ที่ว่าต่อโคตรนะเป็นล้อฉีดครับอันนี้เป็นล้อโบราณ ดินฝรั่งนะครับนะ นี่พิมพ์ประกบนะครับนี่ เบิ่งสวยสมบูรณ์นะครับ สวยๆตอนนี้ร้อยปลายถึงพันนะครับแต่ค่อนข้างที่หาสวยยากนะครับ จมูกส่วนมากจะไปครับแต่อันนี้ยังโด่งสวยสมบูรณ์อยู่ รูปหล่อหลวงปู่นี่มีประสบการณ์นะครับบ่ว่ารูปหล่อหรอกวัตถุมงคลหลวงปู่บุญหลายรุ่นนะครับมีประสบการณ์นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของตะกรุดนี่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ได้จนได้ฉายาว่าตะกรุดนายพลผาแดงนะครับ เป็นหนึ่งใน3ตะกรุดยอดนิยมของเมืองอุดรที่มีพุทธคมเข้มขลังไปทางด้านแคล้วคลาด มหาอุดคงกระพันนะครับควบคู่มากับหลวงปู่ทองวัดบ้านโนนย่างแล้วก็ หลวงปู่โทนวัดเลียบนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งเนาะที่มานำที่ผมได้นำมาแนะนำ ที่นำหนองมาแนะนำผู้นิยมสะสมพระเครื่องท้องถิ่นของจังหวัดอุดรเองนะเพื่อบ่ให้เป็น เพื่อเปลี่ยนไปในแนวทางที่ถูกต้องนะครับ รูปหล่อเดี๋ยวนี้ได้รับความนิยมในสายนะครับนะมีการซื้อขายมีการเล่นหาจริงนะครับ มีการซื้อขายมีการเล่นหาจริงในสายของหลวงปู่นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ก็มีหลากหลายครับพวกเหรียญก็มีหลากหลายรุ่นพระผงก็มีหลากหลายรุ่นนะครับส่วนไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนี่ก็ได้รับความนิยมทั้งหมดแหละนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกเนี่ย ก็ยังบ่ทราบกันนะครับถือว่าเป็นสายนี้เป็นสายวัตถุมงคลที่ลึกลับที่สุดครับเพราะว่าเหรียญรุ่นแรกก็ยังบ่ทราบข้อมูลสันนิษฐานกันมาตามนักเรียนรุ่นเก่าแล้วก็ หลายๆคนที่มีการคุยเรื่องลำดับกันนะครับรูปหล่อก็เช่นกันครับรูปหล่อก็เช่นกัน เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่ามีการบันทึกลายลักษณ์อักษรหยังไว้นะครับว่า รุ่นนี้ออกปีใดรุ่นนั้นออกปีใดนะครับแค่มาเล่นหากันตามความศรัทธา นะครับแล้วก็ ตามประสบการณ์นะครับ วัตถุมงคลที่จะแพงได้คือวัตถุมงคลที่ มีประสบการณ์นะครับนะแต่เป็นนักเลงพระรุ่นเก่าก็เรียนตามประสบการณ์นะบางคนซื้อไปก็เอาไปไว้บูชานะครับพอเห็นคนอื่นเขาขายอะไรก็อยากเอามาขายที่นี่นะครับการนำเสนอข้อมูลอย่างต่างๆนานานี่มันก็กลายว่าเป็นการยัดข้อมูลนะครับเป็นการยัด วัดยัดนั่นยัดนี่ยัดปีพ.ศ.ยัดไปทั่วครับ เพื่อที่หาแนวมาหลอกมาต้มมาตัวกันนะครับ ซุมื้อนี้มันมีหลายแบบหลายอย่างแล้วครับเนาะวงการพระนะครับนี่ก็คือวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อบุญวัดบ้านจีตมานำมาเสนอนำมาแนะนำข้อมูลกันนะครับ นะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปดีๆในมื้อหน้านะครับที่ทางช่องได้อัปโหลดลงไปก็ กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับเด้อหรือว่ากดติดตามข้อมูลที่ผมได้อัปโหลดลงไปหรือว่าคลิปวิดีโอที่ได้อัปโหลดลงไปนี่ ก็จะเด้งให้คนที่กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนได้รับรู้ก่อนคนอื่นเลยนะครับนะ เขามาเบิ่ง รายละเอียดจะขังเนาะนะครับนะ แบบนี้จมูกโด่งๆสวยๆแบบนี้คาบเบ้าเต็มๆค่อนข้างหายากนะครับ ส่วนมากที่เจอจะเป็นพระล่างซะส่วนหลายครับผมก็บ่เข้าใจหยังเป็นหยังคือมักล่างพระกัน นะครับบางคนอาจจะโอ้ยมันดำมันเคอะบ่สวยงามบางคนก็มักแบบนั้นเนี่ยแต่ในวงการพระนี่คือเขาเล่นกันแบบผิวเดิมนะต้องผิวเดิมนะครับ แห่งคราบขี้เบ้าหลายแห่งได้รับความนิยมครับ นี่เลยครับ ความเดิมจะอยู่ประมาณนี้เลยครับนี่ เอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สำหรับมื้อหน้านะครับก็ มีวัตถุมงคลสำนักใดอีกก็สิได้นำมาแนะนำมาเสนอ ให้รับชมรับฟังผ่านช่องนักเลงพระท้องถิ่นนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลไว้นะครับให้ผู้นิยมสะสมศึกษา กันต่อไปนะครับ ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ